มาแล้วครับ
มา
ชิงที่หนึ่งครับ
ยาขึ้นรถเลย ยาต้อง track A ยาต้อง track A นะ อ่ะเปลี่ยนไฟเป็นชิงไฟด้วยเปลี่ยนไฟเป็นชิงไฟด้วย โอเคเปลี่ยนแล้ว
ของพี่ชาญอินเตอร์รับอันดับ 3ไปเลยนะครับ
เคลียร์ไฟ มา รู้ มารอบนี้เป็นการ battle ชิงที่หนึ่งครับในรุ่นของ265ระหว่างใน track A ครับเป็น BMW Coupe ครับทีมงานของโตโมยะ ขับโดยโตโมยะครับส่วนใน track B ครับเป็นทีมงานของทองรักกาลาดครับขับโดย นัททองรักครับคู่นี้เป็นคู่ชิงที่หนึ่งครับ คู่ชิงหนึ่งครับสอง แชมป์จะเป็นของใคร เอาละเว้ย เปิดยางพร้อมกันนะครับเพื่อประกันได้เปรียบและเสียเปรียบกันครับยาง เอาละครับผมแม่พี่น้องครับจับตามองคู่นี้ จับตามอง ปวดหัวใจดู รับแชมป์ครับกับ265